สวัสดีครับพี่น้อง FC ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพากลับมาดู ตู้แผ่นดินไหวนะครับเหตุที่ต้องมาดูตู้แผ่นดินไหวก็ เพราะว่าตู้แผ่นดินไหวเป็นตู้ปิด ตู้หนึ่งนะครับที่ให้เสียงอึกทึก นะครับและก็ เป็นที่ ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับสำหรับผู้ที่ชอบเสียงที่หนักหน่วงนะครับหนักหน่วง ในแนวของดนตรีสดเจ้าตู้ดินไหวตัวนี้เขาจะมีความลึกนะครับความลึกและความสูงพอสมควรนะครับจากภาพที่ผมได้สเก็ตขึ้นมาก็คือ มีความสูง 80 แล้วก็ลึก 84 นะครับลึก 84 ลักษณะของเขาเนี่ยเขาจะมีกล่องนะครับกล่องเนี่ยกล่องที่กำลังวาดอยู่ นั่นคือกล่องเสียงนะครับกล่องเสียงอยู่ตรงกลางนะครับ จะเป็นรูป ลักษณะคล้ายๆลูกศรชี้มาข้างหน้านะครับคล้ายๆลูกศรชี้มาข้างหน้า นี่นะครับ เป็น รูปห้าเหลี่ยมนะครับรูปห้าเหลี่ยมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็มีคนผลิตออกมาเป็นแบบ ด้านหน้าไม่ใช่มุม ไม่ได้หักมุมเป็นสามเหลี่ยมนะครับ จะหักมุมเป็น เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับสี่เหลี่ยมคางหมูอันนี้นะครับเขาก็จะมี ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีโครงไม้ยึดนะครับ ยึดบนล่างแล้วก็ซ้ายขวานะครับยึดบนล่างและซ้ายขวาช่วยนะครับ แล้วก็เป็นที่รองตะแกรงด้วย นะครับนี่คือลักษณะของตู้นะครับเดี๋ยวเราจะวาดแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วน ตู้นี้จะเป็นตู้กระแทก เป็นตู้กระแทกหลังนะครับเป็นตู้กระแทกหลัง คือเขาจะหันหน้าตู้ออกมาทางด้านหลังนะครับ ด้านที่เราใส่ ลูกดอกลำโพงเข้าไปนะครับ ลักษณะของตู้ปิดนี่นะครับเสียงจะออกด้านเดียวนะครับมีโทนเสียงโทนเดียวนะครับ มีโทนเสียงโทนเดียวนะครับเนื่องจากว่าหลังตู้นั้นจะเป็น สุญญากาศนะครับจะเป็นสุญญากาศไม่มีอากาศถ่ายเทนะครับ เสียงจะดันออกด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ หน้าดอกลำโพงอย่างเดียวแล้วก็จะมากระแทกกับแผ่นหลังนะครับ มากระแทกกับแผ่นด้านหลังที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมากระแทกกับแผ่นด้านหลัง แล้วเสียงถึงจะ วนออกไปด้านหน้าตู้นะครับ จะหักเหย้อนออกไปหน้าตู้ ซึ่งจะมีการหักเหแค่ ครั้งเดียวนะครับมีการหักเหแค่ครั้งเดียวแล้วก็วนลูปออกไปหน้าตู้ ก็คือลักษณะของเสียงก็คือจะวิ่งช้ากว่า ตู้เทอร์โบนะครับ เสียงเขาก็จะ soft ลงนะครับจะ soft ลงจะนุ่มลงจะนุ่มขึ้นนะครับ ให้ความ หนักแน่นแล้วก็นุ่มนวลขึ้น กว่าตู้ประเภทตู้เทอร์โบหรือตู้ BV ซึ่งเป็นตู้ปิดเหมือนกันนะครับแต่นั่นคือ เขาจะ มีการ ความเร็วของเสียงมันจะเร็วกว่านะครับ เนื่องจากพื้นที่นะครับ มันไม่มีการสะท้อนมาข้างหลังนะครับ ตู้เทอร์โบนี่ จะลงมุมแล้วก็ออกตู้ BV ก็จะ ออกด้านหน้าแล้วก็หักลงข้างล่างนะครับ ซึ่งเสียงเขาก็จะแข็งกว่า แต่ ตู้แผ่นดินไหวเนี่ย ที่เขาได้ลูกใหญ่ นะครับเสียงที่ จะเป็นเสียงลูกโตๆเนี่ยมาจากตรงที่ลักษณะตู้เขาเป็นตู้ที่มีความลึกนะครับแล้วก็มีความสูงนะครับมีความลึกและความสูง แล้วก็ช่องลมนะครับช่องลมเขาจะใหญ่นะครับข้างบนข้างล่างนะครับ เขามีพื้นที่ที่แบบว่าเสียงวิ่งออกมาเยอะนะครับ มีพื้นที่เยอะกว่าตู้ BV กับตู้เทอร์โบซึ่งจะ บังคับเสียงลงข้างล่างอย่างเดียวอันนี้เสียงจะออกทั้งข้างบนข้างล่างนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราใส่สีเสร็จเราก็จะเห็นเป็นรูปร่างแล้วนะครับอันนี้เป็นลักษณะด้านในของตู้นะครับ นี่ครับ ก็ดูสรีระกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะวาดไปเรื่อยๆนะครับ ที่เราสังเกตเห็นนะครับที่เราสังเกตเห็น นอกจากจะเป็นตู้ รูปร่างของตู้ด้านในนะครับรูปร่างของห้องเสียงนะครับ เนี่ยนอกจากจะเป็นลักษณะของ ลูกศรนะครับ ห้องที่เป็น ลูกศรสามเหลี่ยมชี้มาด้านหน้านะครับชี้มาด้านหน้า ก็ยังมีแบบหน้าตัดนะครับแบบหน้าตัดอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นตู้ประเภทเดียวกันเดี๋ยวผมจะก๊อปออกมาเสร็จแล้วก็ แต่งอีกตัวหนึ่งเป็นแบบหน้าตัดนะครับ แต่งเป็นแบบหน้าตัดอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็ ผู้ที่มีรสนิยมนะครับผู้ที่มีรสนิยมตู้แผ่นดินไหวเนี่ย ก็จะเลือกนะครับ บางทีก็ แบบหน้าตัดเขาก็จะใส่ตะแกรงบนล่างมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มันสวยคนละแบบนะครับมันสวยคนละแบบ ส่วนน้ำหนักของเสียงนั้นก็จะ เหมือนกันนะครับไม่แตกต่างกันมากนะครับ ไม่แตกต่างกันมาก ลักษณะการกระแทกเขาก็จะคล้ายๆกับผีเสื้อนะครับจะคล้ายๆกับผีเสื้อแต่ผีเสื้อเขาจะตื้นกว่านะครับเสียงเขาจะพุ่งออกไปไกลๆนะครับเสียงเขาจะพุ่งไปไกล นะครับ ตัวนี้เขาจะลึกกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะตัดตัวนี้ออกแล้วก็แต่งตัวหลังใหม่นะครับ แต่งด้านหลัง แต่งด้านหน้าหรือว่าหลังห้องเครื่องนะครับหลังห้องเสียง นะครับ เดี๋ยวเราตามกันไป นะครับไปช้าๆนะครับตามกันไปช้าๆ นะครับ มันจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับในการที่จะ ดึงสเกลต่างๆนะครับ วันนี้เสียงก็อาจจะเบาไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ยังไม่มีเสียงเท่าไหร่นะครับยังไม่มีเสียงเท่าไหร่ เพิ่งหายไข้นะครับหายไข้จากโควิด <laughs> นะครับเขาเลิก เขาเป็นกันจนเลิกแล้วเราเพิ่งเป็นนะครับ นี่เห็นไหมนะครับเราจะได้ห้องเป็นลักษณะของ สี่เหลี่ยม นะครับ ที่ตัดด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะดึงออกมาตัด ห้องด้านหลังห้องเสียงนะครับเป็นมุมเหลี่ยมนะครับเป็นมุมเหลี่ยม ไม่ใช่มุมสามเหลี่ยมแล้วนะครับที่นี่ นะครับเป็นมุมหน้าตัดนะครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไม้ที่ขวางด้านหน้าออกนะครับให้เห็น ว่ารูปร่างเขานะครับรูปร่างเขาบางคนก็จะชอบแนวนี้นะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับหลายๆคนก็ผลิตแนวนี้นะครับ ผลิตออกมาแนวนี้ แต่ว่า น้ำเสียงนะครับน้ำเสียงก็จะ เหมือนกันนะครับเหมือนกัน นะครับ ไม่แตกต่างกันมากเพราะว่าถ้าฟังด้วย เปล่าๆนะครับ ฟังด้วยหูสดๆเนี่ยก็คือไม่แตกต่างกันมากนะครับ ตู้ลักษณะนี้นิยมวาง ตามยาวคือวางแนวนอนนะครับวางแนวนอนเนี่ยเขาจะได้เสียงที่เป็นระนาบเสมอกันนะครับ เสียงจะออกซ้ายขวานะครับ ออกเสมอกันเสียง การฟังเสียงก็จะกระจายดีกว่า คนละแบบกับแนวตั้งนะครับเสียงจะต่างกันนะครับวางแนวนอนกับแนวตั้งว่าตู้ประเภทนี้นะครับ นี่ก็คือหลังจากเสร็จแล้ว ก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ออกมาในรูปแบบนี้ อันนี้คือภาพด้านข้างนะครับเปิดข้างฝาข้างออก สรีระเขานะครับ body นะครับ body เขา นะครับความกว้างนะครับความกว้าง กว้างด้านหน้าเขาก็54นะครับ54ส่วนความสูงก็80นะครับลึก84นะครับลึก84นะครับอันนี้ด้านหลังที่ใส่ดอกลำโพงนะครับด้านหลัง เราจะเปิดใส่ดอกลำโพงด้านหลัง แล้วก็ หันหน้าลำโพงออกมากระแทกกับฝาหลังนะครับกระแทกกับฝาหลัง ซึ่งฝาหลังนี่จะนิยมใช้ ไม้อัด2ชั้นนะครับ เพื่อ การกระแทก นะครับ แล้วก็กันเสียงทะลุออกไปด้านหลังนะครับส่วนคนที่ใส่ไม้อัดชั้นเดียวเนี่ย มักจะมีเสียงทะลุออกหลังตู้นะครับเสียงทะลุออกหลังตู้ ทำให้เสียงไม่พุ่งไปด้านหน้าเท่าที่มันน่าจะเป็นนะครับเพราะว่าลักษณะ ของตู้ปิดเนี่ยจะใช้พลังอัด นะครับใช้พลังงานในการ กำลังวัตต์นะครับในการอัด ค่อนข้างจะ กำลังวัตต์ค่อนข้างจะสูงนะครับเมื่อกำลังวัตต์สูงนะครับถ้าหลังไม่แข็งนะครับถ้าหลังไม่แข็งเสียงจะเล็ดลอดออกไปได้นะครับบางคนบอกว่าใช้ตู้แบบนี้นะครับเสียงออกหลังมากกว่าออกหน้าอันนี้นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ มาจากอาการของหลังอ่อนนะครับ หลังอ่อนหรือหลังบางนะครับอันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่เสียงออกหลังตู้นะครับ บางคนต้องกลับ เอาตูดออกอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ทิศทางของเสียงเขาก็จะเปลี่ยนไป นะครับแต่ถ้าทำตู้ได้มาตรฐานนะครับทำตู้ได้มาตรฐาน เสียงมันก็จะออกมาตามที่ คนที่เขาผลิตไว้นะครับคนที่เขาคิดค้นขึ้นมาเขาอยากจะให้เสียงมันออกมาข้างหน้านะครับ เสียงมันก็จะออกมาตามทิศทางของสูตรตู้นี้นะครับ ก็เอามา บอกกล่าวเล่าขานกันนะครับมาถกเถียงกันเพื่อจะหาจุดที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผู้ที่กำลังเลือกใช้นะครับกำลังเลือกใช้ถ้าท่านชอบนะครับแนวเสียงหนักแน่นอึกทึกนะครับก็ แนะนำเป็นตู้นี้นะครับ ตู้แผ่นดินไหวนะครับท่านจะสะใจแน่นอนนะครับจะสะใจแน่นอน นะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ